ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่นี่ฮะสะพานรัก อะไรวะรักแสม สะพานรักแสมนะฮะ เป็นลักษณะการปลูกป่าชุมชนป่าชายเลนนะแถวนี้นะ รักแสมแล้วเหรอ อ่านว่าอะไรวะ มันอ่านว่าอะไร แสมหรือแสม เนี่ย เราพบสะพานรักแสมนะผมก็อ่านผิด นี่บอกว่าชื่อสะพานรักแสม นี่มี ปูให้ปล่อยด้วยนะเหมือนปูเหมือนปลาเหมือนปล่อยปลานะ
ออกมาให้ด้วยนะคะ
ก็ขายคู่ละ39 บาท เขาเรียกว่าปูแสมนะ เดี๋ยวเราไปปล่อยปูกันนะที่ เรือนปูแสมนะสะพานแสมนะ โน่นะมันมีไอ้ นั่นด้วย เดี๋ยว เพราะถ้ามันกล้องฉันเป็นอย่างเงี้ย จะเป็นนึงนะฮะ จะกล้องไม่ชัด
โอ้เธอมายืนตาก
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่สะพานรัก แสมนะอ่านว่าแสมนะไม่ใช่แสมนะ <laughs> เป็นลักษณะเป็นแม่น้ำนะแล้วก็มีริมคลองป่าชายเลนนะฮะ จะมีไอ้หอตรงนั้นด้วยนะฮะ ไกลพอสมควรนะฮะ ก็จะ เป็นลักษณะ เป็นดอนเป็นเกาะฮะเมื่อกี้ไปถ่ายรูปมาแล้ว ก็จะเป็น สถานที่สำหรับอนุรักษ์ป่าชายเลนนะฮะในลักษณะนั้น คราวนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปปล่อยปูกันนะเมื่อกี้เราซื้อปูมา2 ตัวนะตัวละ39 บาท จริงคู่ละ39 บาทนะใส่กระแป๋งไปนะฮะเดี๋ยวเราจะ เอากลับออกมาให้เขาด้วย จริงๆเขาก็ ไม่ได้ว่า ก็ถือว่าเป็นธุรกิจของชุมชนนะฮะเราก็ ช่วยๆกันนะฮะนานๆมาเที่ยวทีนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมีนะช่วงนี้
สบายเลย สบายสบาย
บรรยากาศมันชิวๆนะฮะที่นี่
รักเสมอโอ้รักเสมอรักเสมอ
สบายสบาย รักแสมรักเสมอ เราก็ไปอ่านเป็นรักแสมรักเสมอ <laughs> ก็เป็นเขตในลักษณะอนุรักษ์นะฮะห้ามจับสัตว์น้ำนะ
มันต้องปล่อยตรงนั้น
ผมเคยไปครั้งหนึ่งที่แถวภูเก็ตกระบี่ถลางก็เป็นลักษณะนี้ฮะเป็นสะพานอย่างเงี้ยนะ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปต่อนะ
มีเขาให้เราปล่อยอย่างนี้ใช่
อาจจะเป็นลักษณะสะพานแล้วก็เดินอ้อมอย่างเงี้ยอ๋อนี่ไงบ่อปูนี่ไง บ่อปูตรงนี้นะฮะ นี่มีรูปปูรูปหัวใจเริ่มหน่อย นี่เหมือนเกาหลีที่เข้าไปคล้องกุญแจใช่ไหมที่นี่เราก็ต้องมาปล่อยปูนะฮะ ปูเป็นคู่นะฮะ ปล่อยเสร็จแล้วก็ให้มันออกลูกออกหลานแล้วชาวบ้านก็จะไปจับมาขายให้เราอีกเหมือนเดิมนะ ก็เป็นลักษณะของเศรษฐกิจชุมชนนะ การท่องเที่ยวชุมชนนะส่งเสริมกันนะนี่ปูเห็นไหม นี่ฮะปูตัวนึงฮะ โอ้ตัวใหญ่เลยนะ โอ้ปูออกมาเต็มเลย
เราปล่อยใช่ไหม
นี่เรือนหอของเขานะฮะ ปล่อยตรงนี้เลยเหรอ
อ๋อนั่นไงมันมีทางลง ทางไปของมัน
อ๋อเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยว นี่ฮะนี่คือทางปล่อยของเขานะฮะ เดี๋ยวจะนอนจะปล่อยให้ดูนะฮะ เดี๋ยวนะครับค่อยๆไปนะครับ ไปแล้ว ลงไปแล้วนะ
เป็นที่
แล้วก็จะโดนจับมาขายเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ ก็ว่าไปนะเป็นเศรษฐกิจในลักษณะ ชุมชนนะให้ชาวบ้านเขา
พอแล้ว
ไม่มีอะไรนะ เอาวางไว้ก่อน
เอาค่อยเอากลับไปด้วย
ถือไป เดี๋ยวเราเดินชมนิดนึงนะฮะ เป็นลักษณะของป่าโกงกาง บ่อ เรื่องของเทศบาลเนินค้อนะ เป็น บ่ออนุบาลปูเรือนหอปูนะปูแสมนะฮะ อ๋อเป็นของเทศบาลนะที่เขา กิจกรรมตรงนี้นะเป็นเรือนหอของปูนะ ใครมาอยากมันก็เหมือนเราไปวัดไปอะไรที่เป็นปล่อยปลาปล่อยปลาไหลปล่อยเต่านะเป็นลักษณะคล้ายๆกัน เราก็ ปล่อยปูนะ
แล้วเขาให้เดินกลับใช่ไหม
ไม่กลับก็น่าจะไปเรือนหอตรงนั้นนะ อ๋อตรงนี้เดินกลับ
เมื่อมันอ้อม
เสียงเหรอ อ๋อเป็นเสียงลูกไอ้แสมแตก เคยโกงกลาง เคยไปที่ภูเก็ตกระบี่มันเป็นอย่างนี้ละ สิลูกมันแตกแป๊กแป๊กแป๊ก ตอนแรกผมก็งงว่ามันเสียงอะไรก็เลยไปถามพี่ที่เป็นไกด์นะ แกก็บอกว่านั่นแหละโกงกลางนั่นไงฮะ สาระโกงกลางเป็นมันมีลูกนะลูกโกงกลาง เวลาลูกมันแตกมันจะดังป๊ะแป๊ะป๊ะแป๊ะ เหมือนลูกยางพาราบ้านใครมีต้นยางพาราเนี่ย จะรู้เลยว่าหน้าหนาวมันเสียงมันจะแตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
พอแล้ว
ผมเคยดูสารคดี ป่าเมซอนนะฮะมันจะมี
เดินตาม
เจ้าของน่าจะเป็นฟอร์ด คนที่ผลิตรถฟอร์ดนะฮะ แกมีความคิดว่าแกจะไปทำผลิตยางพาราไอ้ยางรถเธอเดินอ้อมไปแล้วนะไปไหม
ไม่มันไกลจะไปอ้อมยังไง
มันเดินอ้อมได้หมดเลยนะฮะท่านผู้ชมโน่นนะ อ้อมไปโน่นแล้วก็ไปศาลาตรงนั้นนะฮะปึ๊บ
10 กิโล
แล้วก็เดินกลับนะฮะก็พอสมควร แต่ว่าคนที่มาด้วยเขาค่อนข้างจะ บอบบางนิดนึงก็เลยไม่ไปแล้วนะฮะ
โอ้ตามให้หน่อย เที่ยว
ก็จะเป็นลักษณะตรงนี้ฮะมาดูสะพานมาเดินเล่นนะ ในป่าโกงกางนะก็จะมี ปู หลักๆก็จะมีปูสแมนะฮะอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย โน่นฮะโอ้โหคลึกคึกคัก ก็สำหรับการเดินเล่นนะฮะแต่ว่าวันนี้มัน ไม่ค่อยชิวเท่าไหร่เพราะฝนมันตก <laughs> ฝนมันตกก็เลยไม่ค่อยชิวฮะเราก็ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงบ่อนั้นแล้วก็จะลาไปตรงปูนั้นแล้วกันนะ อันนี้ให้ดูบรรยากาศบ่อแล้วกันนะ มันเป็นยังไงนะ สวยมากเลยนะ นี่บ่ออนุบาลนะ เขาเทศบาลก็เอาพวกนี้ กระเบื้องลอนกระเบื้องลอนที่เป็น ลอนคู่ แล้วก็เป็นบ่อพักไว้นะ บ่อเพาะพันธุ์นะ โอเคฮะ สำหรับ คลิปเรือนหอ อ่ะเดี๋ยวจะลาไปตรงป้ายตรงนี้นะ สำหรับคลิปสะพานรักแสมนะฮะ ก็ผมขออนุญาตลาไปตรงป้ายตรงนี้เลยแล้วกันนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง สารพันจารย์พาไปด้วยนะครับทั้งทาง YouTube และทาง Facebook นะครับ สำหรับวันนี้ผมจารย์ตองอุดรขออนุญาตลาไปตรงนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอะไรสวยๆถูกใจเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูนะครับ ครับผมสำหรับสะพานรักแสมนะฮะ รักเสมอต้องรักแสมด้วยนะครับก็ขออนุญาตลาไปตรงป้ายตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ